สวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวไทยครับวันนี้พบกับผมนายอาร์มและนี่คือรายการนายอาร์มรีวิวครับและวันนี้เราไม่ได้มารีวิวเกมกันสิครับเราจะมารีวิวระบบปฏิบัติการกันนะครับก็คือ Windows สิบ ที่เพิ่งออกมาได้สัก สองสาม เดือนก่อนนั่นเองนะครับผมไปลองใช้มาแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะครับและวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าคุณควรจะอัปเกรดเป็น Windows สิบ หรือเปล่าครับอย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็คือ Windows สิบ นั้นฟรีครับผมถ้าเกิดว่าคุณนะครับมี license ของ Windows เวอร์ชันก่อนหน้าก็คือ Windows เจ็ด หรือว่า Windows แปด นะครับถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เลยทันทีนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับสำหรับการอัปเกรดนะครับง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยทีเดียวนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์สูงมากนะครับก็แค่อ่านภาษาอังกฤษออกเท่านั้นเองนะครับก็คือทำเหมือนกับ install อะไรง่ายๆนะครับ Windows ก็จะโหลดมาเก็บในเครื่องไว้ก่อนนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับบอกว่าเฮ้ยพร้อมแล้วที่จะ install นะครับก็กดลงไปใช้เวลารวมๆแล้วนะครับถ้าไม่รวมเวลาดาวน์โหลดก็ install ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับและคำถามนะครับที่หลายๆคนนะครับมีในใจก็คือพออัปเกรดเป็น Windows สิบ แล้วเนี่ยเจ้าตัวโปรแกรมเก่าต่างๆเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับผมนะครับใช้มาทุกโปรแกรมของผมไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับว่าไม่สามารถที่จะรันได้บน Windows สิบ นะครับก็คือทุกโปรแกรมสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับโปรแกรมที่ผมใช้ก็พวกโปรแกรมในชีวิตประจำวันทั้งหลายแหละนะครับ Microsoft Word Excel PowerPoint นะครับพวกในส่วนของ Photoshop หรือเกมต่างๆนะครับที่เล่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับสำหรับใครนะครับที่กำลังกลัวว่าพออัปเกรดเป็น Windows ตัวใหม่แล้วเนี่ยจะใช้งานไม่เป็นเหมือนกับตอนอัพจาก เจ็ด เป็น แปด นะครับโอ้โหอะไรมามากมายไม่รู้ต้องเรียนรู้ใหม่ขอบอกว่าปัญหานี้ไม่มีในเจ้าตัว Windows ตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าการใช้งานของเจ้าตัวนี้ครับประสบการณ์การใช้งานเนี่ยนะจะไปเหมือนกับ Windows ตัวเก่าๆ เช่นพวก เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด นะครับอะไรที่คุณเคยทำแบบไหนในตัวนี้ก็ทำแบบนั้นนะครับและก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ Windows แปด แบบใหม่ๆนะครับก็สามารถที่จะปรับได้ด้วยนะครับดังนั้น Windows สิบ นะครับมีตัวเลือกให้คุณเลือกครับซึ่งก็เลือกให้ตรงกับสไตล์การใช้งานของคุณได้นะครับแต่ว่าแบบ default แบบมาตรฐานนะครับจะไปเป็นแบบ Windows ตัวเก่าๆนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะใช้งานไม่เป็นอ่ะสบายใจอย่างนั้นแล้วนะครับเราก็มาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Windows สิบ นั้นมีฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆที่คุณควรจะลองใช้บ้างครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ Start Menu นั้นกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ Windows แปด พอกด Start Menu แล้วขึ้นมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ้าตัว Start Menu นี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเคยนะครับก็คือจะแนะนำโปรแกรมที่คุณใช้บ่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าที่ฉลาดขึ้นก็คือคุณสามารถที่จะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อโปรแกรมหรือชื่อไฟล์นะครับเจ้าตัว Start Menu นี้ก็จะหาไฟล์นั้นมาให้คุณเลยครับซึ่งก็สามารถทำให้คุณประหยัดเวลาไปได้มากโขเลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วฟีเจอร์นี้มีมาตั้งแต่ Windows แปด แล้วนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับรวมไปถึงฟีเจอร์ของ Windows แปด นะครับพวก Tiling Metro Style นะครับถูกย้ายไปทางด้านขวานะครับแทนที่จะเป็นเต็มจอนะครับตอนนี้ก็จะมาแอบแอบมาแทรกอยู่กับ Start Menu ครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะขยายนะครับก็สามารถขยายได้ง่ายๆ โดยการลากเมาส์ออกไปนะครับก็สามารถจัดการได้เหมือน Windows แปด นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะ ใช้ได้แบบ Windows เจ็ด แล้วก็ Windows แปด เลยทีเดียว ถือว่าลงตัวมาก ๆ เลยครับ อันดับต่อมานะครับก็คือระบบการจัดการไฟล์นั่นเองนะครับ ซึ่งถูกปรับปรุงขึ้นมานิดหน่อยครับ File Explorer ของคุณนะครับ ปกติพอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอมีได C ได D นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ จะกลายเป็นโฟลเดอร์ที่คุณนะครับใช้งานบ่อยๆ เวลาคุณเปิดไฟล์ไหนที่โฟลเดอร์ไหนบ่อยๆนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ครับ ซึ่งถือว่าประหยัดเวลาให้คุณได้อีกนิดนึงครับ และอันต่อมาเลยนะครับก็คือทีเด็ดครับ ก็คือเจ้า Cortana นะครับ หรือว่าผู้ช่วยส่วนตัวของคุณนั่นเองนะครับ โดยที่คุณสามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้เนี่ยดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ Cortana นะครับสามารถทำได้หลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟล์นะครับ การรันโปรแกรม เปิดเพลงให้คุณฟังนะครับ หรือว่าค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และคุณนะครับสามารถที่จะเข้าไปเซตนะครับให้ Cortana นะครับฟังคุณตลอดเวลาก็ได้นะครับ เวลาที่คุณต้องการที่จะใช้งาน Cortana คุณแค่พูดว่า Hey Cortana นะครับ เธอก็จะรับฟังคุณแล้วนะครับ แล้วก็จะถามคำถามอะไรก็ถามไปครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ บางทีคุณไม่ต้องเดินมาที่คอมของคุณด้วยซ้ำนะครับ แค่ตะโกนถามนะครับ ก็จะสามารถได้คำตอบแล้วนะครับ ซึ่งอะไรเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ มันทำให้การใช้งาน Windows ของคุณนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ใช้เป็นคู่ซ้อมภาษาอังกฤษก็ได้นะ และฟีเจอร์ต่อมาครับน้ำตาจะไหลขอแชร์นะครับ เพราะมันมาถึง Windows สักทีครับ กับ Multi Desktop นะครับ คือคุณสามารถที่จะมี Desktop ได้หลายอัน ถึงแม้ว่าคุณจะใช้จอเดียว แต่ว่าคุณสามารถที่จะสลับไปสลับมาได้นะครับ อย่างเช่นคุณทำการบ้านไว้จอหนึ่งเล่นเกมอีกจอหนึ่งนะครับ สามารถที่จะสลับเอาจอไหนขึ้นมาก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ Linux มีตั้งนานแล้ว Mac เขาก็มีตั้งนานแล้วเหมือนกันสำหรับวิธีการสร้าง Desktop ใหม่นะครับ คุณเพียงแค่กด Windows Tab นะครับ ปกติกด Alternate Tab เวลาจะสลับโปรแกรมใช่ไหมครับ เลื่อนมานิดนึงครับ กด Windows Tab นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าจอ แล้วก็ที่มุมขวาล่างนะครับ ก็จะมีให้คลิกว่า New Desktop นะครับ ก็สามารถที่จะกดได้ แล้วก็จะเป็น Desktop ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถสลับไปสลับมาได้ เวลาสลับก็สามารถที่จะสลับได้นะครับ ด้วยการกด Windows Tab นั่นแหละ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสลับเร็วๆนะครับ กด Control นะครับ Windows แล้วก็ลูกศรซ้ายกับขวานะครับ เพื่อสลับหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถือว่าตรงนี้เด็ดมาก และตัวต่อไปนะครับก็คือ Internet Browser ตัวใหม่นะครับที่เรียกว่า Microsoft Edge นั่นเองนะครับ ซึ่งถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรจาก ไอ อี ทั้งสิ้นนะครับ เขียนขึ้นมาใหม่เลยนะครับ พบว่าตัวนี้เนี่ยเร็วมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ คือว่าใช้งานได้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้อเสียก็คือมันยังไม่มีปลั๊กอินต่างๆ เหมือนกับตัว Google Chrome นะครับ แต่ว่าใช้งานเนี่ยเร็วกว่า ไอ อี มาก ๆ ดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงตัวตัว ไอ อี นะครับยังไม่ตายนะครับ ยังมีอยู่ใน Windows สิบ นะครับ เพียงแต่ว่าถูกเก็บเอาไว้ลึกมากนะครับ เอามาใช้เวลาจำเป็นเวลาที่เว็บไซต์ไม่ support กับเบราว์เซอร์ตัวใหม่นะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้ ไอ อี ได้นะครับ แต่ว่าตัวหลักนะครับก็จะกลายเป็น Microsoft Edge ไปแล้วครับ เจ้าตัวเบราว์เซอร์ตัวใหม่นี้นะครับสามารถทำงานเข้ากับ Windows สิบ ได้อย่างแน่นกึบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาง่ายๆด้วยการไฮไลท์นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ค้นหาเท่านั้นเองนะครับ ก็จะ Cortana นะครับ ก็จะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับไอตัวที่เราไฮไลท์มาให้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแชร์ไปที่ Microsoft OneNote นะครับ เพื่อที่จะ Copy อะไรสักอย่างเนี่ย ทำงานได้ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับเสียอย่างเดียวอย่างที่บอกไปก็คือเจ้าตัว plug-in เนี่ยยังไม่ค่อยมีครับ แต่ลองลองดูไปก่อนครับ ไม่แน่เจ้าเบราว์เซอร์ตัวนี้อาจจะพังงาดขึ้นมาก็ได้ครับ มาดูฟีเจอร์ทางด้าน gaming กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Xbox App นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะฝังตัวนะครับเข้าไปในเกมเกมไหนก็ได้ที่ใช้ DirectX นะครับซึ่งก็ทุกเกมนั่นแหละ และคุณสามารถที่จะบันทึกเกมของคุณได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ข้างนอกเลยนะครับ เพียงแค่เข้าเกมเข้าไปนะครับ แล้วกดปุ่ม Windows G นะครับก็จะมี Layout ขึ้นมานะครับ ให้คุณนะครับเลือกบันทึกการเล่นเกมของคุณได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณไม่กดอัดนะครับ แต่ว่าเล่นเกมไปแล้วเจอช็อตเจ๋งๆนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มนะครับดึงเอา record นะครับ ห้า นาทีล่าสุดเนี่ยมาใช้งานได้อัพ YouTube อวดเพื่อนสบายๆเลยทีเดียวครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเด็ดโดนใจมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับฟีเจอร์ต่อไปนะครับของชาวเกมเมอร์นะครับแน่นอนนะครับ DirectX สิบสอง นะครับที่มากับเจ้าตัว Windows สิบ นี้นั่นเองสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับถูกปรับปรุงออกมานะครับให้รีดเร้นเอาทรัพยากรนะครับออกมาใช้งานได้อย่างมากที่สุด หมายความว่าคุณจะได้กราฟิกที่สวยขึ้นแต่ว่าใช้สเปคเท่าเดิมนั่นเองนะครับแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตัวเกมนะครับต้องรองรับ DirectX สิบสอง ด้วยครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีเพียงบางเกมเท่านั้นนะครับที่ support นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกเกมหันมาใช้ DirectX สิบสอง ในการเขียนนะครับขอบอกเลยนะครับว่าเราจะได้เห็นกราฟิกนะครับที่สวยขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นอกจากฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้แล้วนะครับ Windows สิบ ยังมีอะไรใหม่ๆ มากมายนะครับให้คุณได้ลองนะครับเจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับแต่ว่าจะยกเอาตัวที่เด่นๆออกมาเนี่ยมาพูดเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำนะครับผมขอบอกเลยนะครับใครใช้ Windows เจ็ด Windows แปด อยู่นะครับเปลี่ยนเป็น Windows สิบ เลยครับไม่มีผลเสียใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนะครับทุกอย่างฉลาดขึ้นทุกอย่างลื่นขึ้นหมดเลยนะครับดังนั้นอัปเกรดซะตอนนี้ดีมากแน่นอนครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับผมนายอาร์มต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อัปเกรดเป็น Windows สิบ นะครับอัปเกรดซะเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะมันดีมากจริงๆย้ำกันอีกหลายรอบเลยทีเดียวนะครับเอาละครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ